สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็จะชวนมาฟื้นฟูกุหลาบที่เขาโดนน้ำท่วมขังในช่วงที่ผ่านมาค่ะ หลายๆบ้าน ตอนนี้น้ำมันน่าจะลดแล้ว แล้วก็อาจจะลดไปนานแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าเราเพิ่งจะได้ทำคลิปกุหลาบที่โดนฝนตกฝนกระหน่ำบ่อยๆ หรือว่าโดนน้ำท่วมขังเนี่ย อาการที่เราเห็นได้ชัดที่สุดเลยอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเขาจะเป็นเชื้อราใบจุดแบบนี้ แล้วก็อาจจะเป็นที่ตามกิ่งก็คือพวกไดแบ็กกิ่งเน่า กิ่งแห้งดำ หรือว่าพวกรากเน่าต่างๆค่ะ อาการต่อมาที่จะเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือใบเขาจะเริ่มมีสีซีดแบบนี้ค่ะ ทำไมน้ำท่วมขังหรือว่าดินระบายน้ำไม่ดีแล้วกุหลาบถึงมีอาการใบซีดแบบนี้ก็เพราะว่ารากเขาจะขาดออกซิเจนนะคะ เนื่องจากน้ำมันท่วมเนาะ แล้วก็ดินมันแน่นอย่างเงี้ยรากจะขาดออกซิเจน ทำให้เขาไม่สามารถดึงพวกน้ำหรือว่าสารอาหารต่างๆเข้าไปเลี้ยงภายในลำต้นเขาได้ ก็เลยทำให้ใบเขาซีดเพราะว่าเขาขาดสารอาหารนั่นเองค่ะถ้าหากว่าเรายังปล่อยให้เขาอยู่ในสภาพนี้นานๆ หรือว่าน้ำมันยังไม่ยอมลดฝนตกอยู่เรื่อยๆเนี่ย กุหลาบก็จะเริ่มมีความเครียดมากขึ้นนะคะ พอเขาเครียดมากขึ้นเนี่ย ดอกที่กำลังจะออกมันก็จะหลุดร่วงลงไป แล้วก็ที่หนักที่สุดเลยก็คือเขาจะยืนต้นตายแบบนี้เลยค่ะวิธีแก้ไขสำหรับกรณีที่เขาไม่ได้โดนน้ำท่วมขังจากธรรมชาติ แต่ว่ามันอาจจะเกิดจากการที่ดินระบายน้ำไม่ดี หรือว่ากระถางมันมีรูระบายน้ำรูเดียวอย่างเงี้ยมันระบายน้ำไม่ทันทำให้ดินแน่นดินแฉะหรือว่าน้ำขัง อันนี้ต้องไปแก้ตรงที่พวกภาชนะปลูกหรือว่าดินปลูกของเรานะคะ ถ้าหากว่าดินไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนดินค่ะ หรือว่ากระถางไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ แต่ว่าวิธีแก้ไขสำหรับกุหลาบที่โดนน้ำท่วมขังตามธรรมชาติแบบนี้ก็คือสำหรับกุหลาบที่ปลูกลงดิน ถ้าหากว่าหลังจากที่น้ำลดไปแล้วอ่ะ ห้ามไปเดินเหยียบตรงบริเวณโคนต้นที่เราปลูกกุหลาบเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่ามันจะยิ่งทำให้ดินแน่นแล้วก็ดินไม่ยอมแห้งสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามเหยียบเด็ดขาด ให้ทำการพรวนดินค่ะ พรวนดินตื้นๆนะ เพื่อให้ดินมันแห้งไว้ ถ้าหากปลูกในกระถางก็เช่นกันค่ะ ให้ทำการพรวนดิน พรวนดินแบบตื้นๆเหมือนกัน ต่อมาก็ให้เราทำการเด็ดใบที่มันเป็นโรคเป็นพวกเชื้อราใบจุดแบบเนี้ยเอาออกไปทิ้งให้ไกลๆสวนของพวกเราเลยค่ะ หลังจากที่เด็ดใบเสร็จแล้วก็จะมาตัดแต่งกิ่งกัน ตัดแต่งกิ่งให้ต้นมันโปร่งๆอะเนาะ แต่ว่าอันนี้มันโปร่งอยู่แล้วแหละ เราก็ตัดแค่กิ่งที่มันเป็นโรคออก พอตัดกิ่งเป็นโรคออกแล้วเป็นไง สวยงามไหมคะ เหลือกิ่งเดียวโดโดเดเดแบบนี้เลย ตัดแต่งเสร็จแล้วก็จะต้องรดหรือว่าพ่นด้วยยากันเชื้อรา ส่วนยากันเชื้อราที่เป็นเคมีเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้ที่หน้าจอให้เพื่อนๆไปหาซื้อกันนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเชื้อราตัวนี้ไตรโคเทค เขาจะเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาของบริษัท SV Biotech ค่ะ ปริมาณการใช้ด้านหลังฉลากเขาก็คือใช้ 1 ซองเล็ก 1 ซองเล็กแบบนี้ก็คือ 25 กรัม ผสมกับน้ำ 20 ลิตร กวนให้เข้ากันทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง แล้วนำไปฉีดพ่นที่ต้นกุหลาบ แต่ว่าสำหรับเราเราจะใช้แบบเข้มข้นเลย เพราะว่ากุหลาบของเรามันติดโรคไปแล้วเนาะ เราก็จะทำการฉีกถุงเล็กๆแบบเมื่อกี้เอาออก แล้วก็ใช้ 1 ซองผสมกับน้ำ 15 ลิตรค่ะกวนให้เข้ากันทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงเช่นกันค่ะ แล้วก็นำไปรดที่ต้นแล้วก็ที่ดินที่รากกุหลาบของเรานั่นเอง ย้ำเสมอว่าการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็น ชีวภาพเพื่อให้มันได้ผลดีที่สุดเนี่ย ก็จะต้องใช้ตั้งแต่ ก่อนที่เขาจะเกิดโรคนะคะ ก็คือใช้พ่นเพื่อป้องกัน ถ้าหากว่าเขาเกิดโรคแล้ว เขาติดโรคแบบระบาดแบบรุนแรงแล้วอย่างเงี้ยบางทีนะคะ แม้แต่ยาเคมีเองก็รักษาไม่หายเลย เพราะฉะนั้น ยาที่เป็นชีวภาพพวกนี้มันก็อาจจะรักษาไม่หายด้วยเช่นกัน อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ หลังจากที่ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วก็จะมาตักน้ำอันเนี้ยรดที่ต้นกุหลาบของเรารดไปเลยนะคะ ทั้งต้นแล้วก็ราดที่ดินไปเลย ตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของการป้องกันแล้วก็กำจัดเชื้อราที่มันอยู่ในดินอย่างเช่นพวกโรครากเน่าโคนเน่าต่างๆนะคะ รดไปเลย เราจะรดในช่วงเย็นนะคะ ที่แดดมันไม่ค่อยแรงแล้ว แดดร่มแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะลดถี่หน่อยก็คือวันเว้นวัน แล้วหลังจากนั้นก็จะห่างออกมาเป็น 7 วันครั้งนะคะ การใช้ยาป้องกันเชื้อราที่เป็นชีวภาพแบบนี้ห้ามใช้ร่วมกับยากันเชื้อราที่เป็นเคมีเลยนะ เพราะว่ายาเคมีเขาจะมากำจัดยาเชื้อราที่เป็นชีวภาพพวกนี้จนหมด พอรักษาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาบำรุงกันต่อกุหลาบที่โดนน้ำท่วมขังเป็นเวลานานๆใบเขาจะร่วงนะคะ ร่วงแบบนี้เลย พอใบน้อยหรือว่าไม่มีใบมันก็จะสร้างอาหารไม่ได้ค่ะ เราจะต้องช่วยเขาให้เขาแตกใบใหม่ให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้สร้างอาหารมาเลี้ยงต้นของเขา วิธีการช่วยเติมอาหารให้กับต้นกุหลาบของเราก็คือการใส่ปุ๋ยนั่นเอง แต่ว่าเราจะไม่เน้นไปทางปุ๋ยทางดินนะ เพราะว่าตอนนี้รากเขายังไม่แข็งแรงดี ถ้าหากไปอัดปุ๋ยทางดินมากอะเดี๋ยวรากมันจะเน่า เยอะมากกว่าเดิมค่ะ การให้ปุ๋ยจะเน้นไปทางให้ปุ๋ยทางใบมากกว่า ก็คือจะให้เป็นพวกสูตรเสมอ ปุ๋ยเกล็ดสูตรเสมอนะคะ ให้ทางใบก็คือ 20 20 20 อย่างเงี้ยค่ะ เอามาพ่นได้ แล้วก็พวกอะมิโนสาหร่ายที่มันจะช่วยเร่งในการแตกกิ่งแตกใบของเขา เราจะไม่ใช้เป็นปุ๋ยที่ โดดไปทางตัว N สูงๆหรือว่าไนโตรเจนสูงๆนะคะ เพราะว่าปุ๋ยพวกนี้มันจะเป็นอาหารของพวกเชื้อราได้อย่างดีเลยค่ะ จะไปกระตุ้นให้เกิดเชื้อราซ้ำ เพราะฉะนั้นจะไม่ใช้แบบโดดไปทางตัว N สูงๆนะคะ จะใช้เป็นพวกสูตรเสมอซะมากกว่า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการฟื้นฟูกุหลาบที่โดนน้ำท่วมขัง ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันจนจบไปแล้ว สวัสดีค่ะ